แรงจากเสาหลักสำคัญ
เหรอ
กัปตันทีม
ปล่อยนะ
พี่ชายของพรทิพย์พระเอกเกียงศักดิ์
ไอ้นัก กูบอกให้ปล่อย
และนางร้ายหน้าสวย
ไอ้นักไป
มาก ลูกคุณอาโอเล่นะคะ
มองหน้ามา ไม่เคยเห็นคนสวยเหรอ
วันนี้ประชันบทบาทกับเสาหลักหลักจริงๆนะคะหลักตั้งไม่ไปไหนเลยนะคะ
มึงแวะไปเอาขนมกินดิเผื่อกูด้วย
ฮึ
ยิ้มไหม
มึงตบกูทำไม
อ้าว แล้วมึงอะชุดกูมาทำไมฮะ ไอ้สารเลว คนอย่างมึงนี่นะ เลวได้ใจจริงเลยแหม เป็นเสือเป็นโจรขนาดเมียมึง ยังไม่อยากอยู่กับมึงเลยชาติชั่ว มึงอะ
กูให้เวลามึงสามนาที
ปล้นบ้านพี่กู
มึงด่ากูให้พอ
มึงคิดว่ากูเป็นใครพี่กูเป็นใครคนอย่างมึงอะมึงปล้นบ้านพี่กูมันแน่ ถ้ามึงดีจริงอะไอ้หนักแหมไม่อารมณ์อารมณ์กินได้เนาะอยากจะตบ สันดาน แหมด่ายังจะยิ้มอีก เมียมึงอะ ดีจริงเหรอฮะ กูว่านะ มึงสองคนผัวเมียเมียมึงนี่นะสวมเขาให้กับมึงไอ้นะกูจะบอกให้รู้ด้วยเมียมึงไม่รักมึงจริงหรอก แหม พี่กายถวายชีวิตยอมเป็นเมียพี่กู <laughs> ผู้หญิงอะไรก็ไม่รู้หน้าด้านหน้าทนโอ้ยสีนวลไงล่ะทำไม มึงคิดว่ามึงหล่อมึงเท่ที่สุดในศรีสะเกษเลยไงฮะ อยากจะเมื่อกี้ตบไป หนังหน้าติดมือมาซะด้วย
อืม มึงจะเกินไปแล้วนะอีหน่อยแน่
นาย ไอ้ชิบหายฉันไม่ด่า
ทำไม เออแล้วน้อยหนาก็น้อยแหนมแปลกกันตรงไหน
กูจะบอกให้มึงรู้นะแถวย่านบ้านเนี่ยศรีสะเกษเนี่ยใครใหญ่ พี่กูกำนันแนบใหญ่ที่สุดในหมู่บ้านแหม นี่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 ถนนเส้นนี้นี่เห็นไหมนี่ศรีสะเกษนี่แยกไฟดงไฟแดงอะทุกเส้นมึงรู้ไหมใครเป็นคนสร้าง
ใครสร้างวะ
เอ้า ก็พี่กูกำนันแนบอีกแหละโอ้ยกำนันแหนบทองเป็นคนดีที่สุดในหมู่บ้าน
มึงบอกว่าพี่มึงใหญ่พี่มึงรวย
ใช่
ถนนทั่วศรีสะเกษนี่พี่มึงเป็นคนสร้าง
เฮ้ยใช่นี่นี่งานงิ้วนี่นี่พี่กูก็มีส่วนร่วม ให้คนเขาเดินกันทั้งนั้นเลยนะแต่เว้นเว้นเว้นอยู่ เว้นอยู่คนหนึ่งเขาไม่ให้เดิน
ใคร
ก็มึงไงนะเขาให้ผู้คนเดินไม่ใช่วัวใช่ควายอย่างมึงไอ้ควาย
นี่แหละแม่เขาเรียกว่าเชื้อไม่ทิ้งแถวแนวไม่ทิ้งหนอ พี่ยังไงน้องมันก็อย่างนั้น พี่มันช่วยยังไงน้องมันก็อย่างนั้น
มึงหุบปากของมึงเลยนะมึงมาด่ากูนะอย่ามาด่าพี่กูกูสองคนพี่น้องดีที่สุด
ถ้าพี่มึงใหญ่จริงๆแล้วก็สร้างถนนทุกเส้นในศรีสะเกษ
อ่ะให้คนเขาเดินแต่ไม่ใช่วัวใช่ควายอย่างมึงไง
เออไม่ใช่วัวเป็นควาย
เออ ใช่
สำหรับวัวควายอย่างกูเนี่ยกูจะบอกให้มึงรู้เอาไว้ว่าควายอย่างกูเนี่ยกูใส่เกือกทองนะเว้ย กูจะบอกให้รู้ถ้าเกิดว่าพี่มึงแน่จริงนะไอ้แนบแหนบทองน่ะ
ไม่ อย่ามาเรียกพี่กูไอ้นะคุณกำนันแนบเนบทอง
ถ้าหากแม้ว่ามันรวยจริงแล้วก็ร้อยหนึ่งใช้กูมา
ให้กูไปยืมตอนไหนไอ้นี่ยืมเงินไม่เคยบอกกูเลย ติดเข้าไปทั่วเหมือนกัน
จริงๆแล้วนะ
กูไม่ใช่เพื่อนเล่นมึงนะ
ที่กูพามึงเออมึงไม่ใช่เพื่อนเล่นกู
ไป
ที่กูเอามึงมาเป็นตัวประกันเนี่ย
มึงถอยไป
ถ้าหากกูจะฆ่ามึงกูก็ฆ่ามึงได้เพราะพี่มึงทำกับกูให้เจ็บแสบเหลือเกิน
ทำไมพี่กูทำไมฮะพี่กูดีแสนดีมึงต่างหากกับป้นบ้านพี่กูมีหนำซ้ำมีสีนวลมันก็ใจง่ายพี่กายถอยชีวิตยอมเป็นเมียพี่กูด้วยโอ้
อีน้อย
ยเมียมึงสองเขาให้กับ
อีน้อยอีน้อยเนี่ย
เมียมึงอะไม่มีเออทำไม
อีน้อยเนี่ย มึงฟังกูนะ ถ้าหากไม่ว่ากูไม่มีความแค้น คนเราอะไม่มีมูลหมาไม่หมาไม่ขี้หรอก ถ้าไม่พี่ไม่ทำกับกูอะ กูคงไม่แค้นถึงขนาดนี้หรอก
กูว่านะมึงปล่อยกูไป
ถ้าหากไม่ว่ากูจะฆ่ามึงกูก็ฆ่ามึงได้
มึงปล่อยกูไป
แต่กูไม่ทำ
กูจะไปเดินงานงิ้ว
อย่างน้อย กูก็มีสามัญสำนึก ของความเป็นคนนิ้วไหนร้ายกูจะตัดเฉพาะนิ้วนั้นเพราะฉะนั้นแล้วก็กูจะไม่ปล่อยให้มึงมายืนร้อยหน้าด่ากูหรอกมึงอยากจะไปไหนมึงก็ไปเถอะไป
มากูพอใจ ทำไม
มึงจะไปเที่ยวงานนี้มึงก็ไปเลย
โคตรเรากอมึงอะดีตายแหละแหม พ่อแม่คงจะสอนมาดีอะแหมให้ลูกเป็นเสือเป็นโจร <laughs> มีเมียเมียก็ทิ้ง <laughs> กูขำชีวิตมึงจริงๆเลย
มึงไม่ต้องตอกย้ำกู เมียกูทิ้งเพราะมีเหตุผล
เหตุผลอะไร
ถ้าไม่ใช่เพราะพี่มึงเมียคงไม่ทิ้งกูหรอก
อ่ะ โอ้เมียมึงอะ
กูให้โอกาสมึง
เมียมึงใจง่ายมากกว่า เมียมึงใจง่ายทำไม
มึงอยู่ในนี้นะ มึงจะหยุดหรือไม่หยุด
กูไม่หยุด
กูเกิดมาเป็นลูกผู้ชายอกสามศอกกูไม่อยากจะ
อะไรอือ เดี๋ยวถามหน่อยถามหน่อยเจมส์ศักดิ์เคยโมโหใครไหม
จริงๆเลย ไม่เคยอะ
เห็นพี่กูนั่งยิ้ม เคยมีเรื่องกับใครไหมฮะ
ไม่ ไม่เคย
อ่ะ
อมิตรพุทธ
อ่ะวันนี้มึงกับมีเรื่องกับกูแน่
แต่สำหรับหน้าโรงนะกูยอมไม่ได้
เฮ้ยเก่งจริงๆทำไมไอ้หนัก
อีนา
ไอ้หนัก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 
มึงไปซะ ไปซะ
ไอ้หนัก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 
ก่อนที่มีกูจะมีมะเร็งในอารมณ์
ไอ้หนักไอ้หนัก
กูให้ไปไม่ยอมไป ก็ดีเหมือนกัน
ไอ้น่ะ
ว่าว่าไปแล้ว
มึงจะมายิ้มใส่กูนะคิดว่ามึงหน้าหวานใช่ไอ้ไอ้ทะลึ่ง เบียดเบียด
ถึงจะปากดีไปหน่อย
จับกูนะ
แต่มึงก็ขาวนะ
อ้าวกูใส่ถุงน่องก็ขาวแล้วไว้นี่ เออมึง
กูนะแพ้ด้วยความขาวซะด้วย
มึงลองให้ มึงลองให้กูถอดสิมึงจะดูได้ไหม ลายมาพอกับท้องกูนี่แหละขา
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ น้อยหนา
ทำไมโอ้ยเรียกอะไรไหนวะ
ในฐานะที่
อ่าน
ไหนๆมึงก็มาอยู่ที่นี่แล้ว
มึงปล่อยกูไปเถอะ
ตลอดเลยเวลาที่มึงมา มาตรงนี้ มาเจอกับกูตรงนี้ไอ้หนัก มึงไม่เคยสักคำหนึ่งเลยที่มึงจะพูดคำเพราะๆพูดให้กูได้ยิน
อะไรให้กูพูดเพราะ
กูในรุ่นพี่มึงแล้วนะ
อ๋อ
เรียก
อ๋อแค่รุ่นพี่
เรียกพี่หนักสักคำจะได้ไหม
แค่รุ่นพี่ไม่ใช่พ่อกูนี่ทำไมฮะ
เรียกพี่หนักสักคำจะได้ไหม้
โอ ยไอ้หนักแต่ละเลวเอ้ยคนอย่างมึงนี่นะให้กูเรียกพี่โอ้ยกูไม่เรียกดอกทำไม
เรียกไอ้หนักได้ไหมเอ้ยเรียกพี่หนักได้ไหม
ไอ้หนักสิวะ
พี่หนักสิจ้า
ไอ้หนักสิวะ
พี่หนักสิจ้า
ไอ้หนักสิวะ
พี่หนักสิจ้า
กำไรเพชร มึงนี่พูดจาภาษาคนไม่รู้เรื่องไงฮะ
กูนี่เป็นคนขึ้นยากนะเนี่ย นี่ถ้าหากไม่มึงทำให้กูขึ้นนี่แสดงว่าสุดขีดแล้วนะเนี่ย
มึงขึ้นไหวเหรอ
ฮะ
ขึ้นไหวเหรอ
ไหวสิ เห็นกูอย่างนี้ก็เถอะ
เห็นคนจะคานออกมาจากเต็นท์โอ้ย ฝากซื้อบุหรี่ซองหนึ่งว่ะ
อีน่า
ทำไม
เรียกพี่หนักสิจ้า
ไอ้หนักสิวะ
พี่หนักสิจ้า
ไอ้หนักสิวะ
พี่หนักสิจ้า
ไอ้หนักสิวะ
พี่หนักสิจ้า สองนะ
มีอะไรเปล่าน้องมีอะไรเปล่า
อือท่าทางหมัน
ไม่โดน ไม่โดนไม่โดน
ขอคำเดียวแล้วมึงจะไปไหนก็ไปกูปล่อยให้มึงไป
นี่มึง
เรียกพี่หวานๆสักคำหนึ่งพูดจาขานเพราะเป็นไหมมึงอ่ะ
นี่นี่พูดจาไม่รู้เรื่องเนาะแก่แล้ว
ขอคำเดียว
แก่แล้วแก่เลยเนาะหูน่ะมีไหมเมื่อกี้
มี
ได้ยินไหม
มี
ฮะก็กูบอกว่ากูไม่เรียกไอ้หนักสิวะ
พี่หนักสิจ้า
ไอ้หนักสิวะ
พี่หนักสิจ้า
ไอ้หนักสิวะกูโมโหนะ
พี่หนักสิจ้า โอ้เห็นมันขนาดนี้ไม่เบาเลยนะเนี่ย
เอาไหวไหมเอาเอาไปไปแม่ โอ้ย แรงยังไม่มีเลย
แม่ โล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  พอผมไปพา เห็นนางลมพัด มองเห็นสภาพนางแพ แม่เนื้อที่ไทย มันใหญ่แท้ๆแม่เนื้อที่ไทย มันใหญ่กันแท้ๆผมมองเห็นแผงแผนพัง จะอุ้มนาง เข้าโรงคงรู้ ถ้าท่าน อยากดู อย่าดัง
ด้วยความโกรธตกน้อยหน่าสลบไปครับเสือหนักนั้น ไม่อยากทำ แต่ว่าอยากสั่งสอนน้อยหน่ากันซะบ้าง เอาละครับ เสือหนักจะมีเรี่ยวมีแรงไหม กะว่าจะพาน้อยหน่าเข้าป่าละเมาะหลังโรงลิเก จากวันนั้นถึงวันนี้ เจ็ดเดือนผ่านพ้นไป
อย่างที่มันบอกจริงๆอะ นานทีไม่ค่อยได้ทำงานบ้าน ขาสั่นไปหมดเลย ของมันดีจริงๆ
เจ้าเฮ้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 
แล้วจะหาว่ากูไม่แน่
มือจับสายเปล ลองโอ เลย ลูก
โอ้โห
ไอ้หนักมาตอนดึกดึกไอ้ที่หาย เออมึงทำกูทำไมเนี่ย ทำไมมันใหญ่ขนาดนี้ล่ะ กูนึกว่ามึงจะไม่มีแรงซะแล้ว เออ จับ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 สว่างจับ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 สว่างต้องรอกับไทยให้ห่วงโอ้ย กูร้องดีๆไม่ได้กูต้องร้องแบบนี้
กูยังไหว
มันอะไรเนี่ยไม่ใช่เพื่อนเล่นนะไม่ใช่ตัวตลกนะ
กูยังไหวอยู่
กูนี่นางเอกนะอนาคตเนี่ย
ทดสอบ
ทำไม ไอ้นัก
เป็นไงล่ะ
มึงทำกูทำไมเนี่ยฮะมึงขืนใจกูทำไมมึงขืนใจ
ดูถูกกูหาว่ากูไม่มีน้ำยาเป็นไง
มึงข่มขืนกูทำไม
โดนเข้าไปแป๊บเดียวป่องเลยไหมล่ะ
เออมึงข่มขืนกูอ่ะ
มึงว่ากูข่มขืนมึงจริงๆเหรอ
ใช่
จริงนะ
ใช่
และที่มึงโอ้ยโอ้ย
นั่นกู
โอ้ย
ตอนนั้นกูข่มขืนมึง อารมณ์มันพาไป โอ้พูดเลย
ไม่นะ
ไอ้หนักโอ้ พี่หนัก พี่หนักขา
<laughs>
พี่หนักขา ขาพี่หนัก
ถ้าไม่โดนซะอย่างนี้ก็คงจะพูดภาษาอ่านเพราะไม่เป็นเลยนะ
ค่ะ พี่หนักขา
เออจริงๆถึงแม้ว่ามึงจะกระโดกกระเดกเหมือนม้าดิ่งกระโหลกไปสักหน่อยจริงๆมึงก็น่ารักอยู่นะน้อยหนานะ
อะไรคะ ดีนะมึงชม พี่หนักเหรอ มีอะไรคะ
หนาเอ้ย
ทำไมโอ้พี่หนักเหรอ
ตอนนี้เราก็เปรียบเสมือนคนคนเดียวกันแล้ว ไม่ใช่คนอื่นคนไกลกันแล้ว
มีอะไร
เราเปรียบเสมือนผัวเมียกัน
ไม่ใช่มั้งเนี่ยเมื่อกี้ไม่ใช่ผัวเมียกันมั้ง
ถ้าหากแม้ว่าเองอยากจะกลับบ้าน พี่ก็จะให้เองกลับ
จริงเหรอ
จริง
เอาดีสิอยากกลับปล่อยไปสักทีเธอคิดถึงพี่คิดถึงพ่อคิดถึงแม่
ถ้าหากแม้ว่าจะไป ก็ไป
ฮะ
นะ ไปเลยตามสบาย
ฮะไม่ให้กลับมาเหรอ
แต่ไปก็รีบกลับมานะพี่หนักรออยู่
แล้วมีอะไรวานไหมฝากซื้ออะไรไหมซื้อบุหรี่ซื้อเป๊ปซี่
นะ ไม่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 จำเป็นจะต้องนี่มีมาแล้วมีมาแล้วมีมาแล้วจะไปไหม
เอาไปแล้ววะก็ฝากซื้ออะไรก็บอกสั่งได้
ไม่ฝากไม่ฝากถ้าหากจะไปก็รีบไปอย่าให้เปลี่ยนใจถ้าหากว่าเปลี่ยนใจไม่ให้ไปนะ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ พักวางนี้ก่อน
เดี๋ยวแป๊บ
ซื้ออะไรบอกจดมาเลยดีกว่ากูประสาทไม่ดีปีนี้ เสียได้อย่างลืมอย่าง ห่ออะไรวะ เอาขยะมาอีกแล้วมาทิ้งอีกแล้ว
อะไรขยะอะไร
เอาเห็นทิ้งขยะกันเกิดเลยอะ
ลิเกลิเกเป็นสิ่งที่สมมติ
ทดสอบ
อะไรไม่กินไอติมอ่ะ
มองเป็นถุงไอติมเหรอ อ่ะเดี๋ยวกูไปเข้าไปเอาใหม่กันแล้วกัน
อ่ะ พี่เกมเรื่องสมมติ
ถ้าหากไม่ว่าเองจะไปพี่ขอวานอะไรทำงานให้พี่อย่างได้ไหม
มึงจะใช้กูทำไมเนี่ยไม่ใช่คนใช้มึงอ๋อค่ะค่ะมีอะไรคะใช้มาเลย
เดี๋ยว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  นั่งหายเหนื่อยแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง
เอายาดมไหม ความดันขึ้น เหงื่อซกเลย
ทดสอบเจ็ด
บอกปีนี้เพิ่งอายุสิบเองทำไมเหนื่อย
อ๋อฮะ
ปีนี้หนูอายุสิบเองนะคะ สี่สิบค่ะ ลิเกสูงวัย มีอะไรใช้คะคุณหนัก
พี่ถามอะไรเองหน่อยวาสนา เองรู้จัก
หนูชื่อน้อยนา
เออน้อยนา
ลูกเนี่ยเห็นไหมอนาคตนางเอกมันมาเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันเล่นเลยแกใครดูเด้อเป็นนางเอก
เองรู้จักคุณหญิง คุณหญิงอะไรลีลีมาลี
อ๋อคุณหญิงปราณี
เออปราณีรู้จักใช่ไหม
อุ้ย รู้สิ
ถ้าหากไปว่าเองรู้พี่หวังอะไรอะไรเองหน่อยได้ไหม
วานเลยค่ะใช้มาเลยมีอะไร
ช่วยเอาจดหมายฉบับนี้ไปให้กับน้อยนาหน่อย
น้อยนาอยู่นี่
เอ้ย ไป ไปให้กับวาสนาหน่อยได้ไหม
ได้อ๋อคุณนายวาสนา
ใช่
โอ้โอ้ลูกสะใภ้ของคุณหญิงปราณีโอ้ พอจะรู้จัก
สำคัญที่สุด
จดหมาย
เออจดหมายฉบับนี้ต้องให้ถึงมือของ วาสนา
อ่าไม่ต้องห่วงค่ะพี่หนัก
อย่าให้ใครรู้เป็นเด็ดขาดเข้าใจไหม
เดี๋ยวจะจัดการให้เดี๋ยวจะรีบไปรีบมานะคะ
อืม เออเออ
อ่า
ไปเถอะนะรีบไปแล้วก็รีบมานะจ๊ะ
ไปเข้าเต็นท์เข้าเต็นท์รอเลยนะเปิดแอร์เย็นๆเลย
จ้ะ จ้ะรีบไปแล้วรีบมานะพี่หนักรออยู่นะจ๊ะดูแลลูกให้ดีๆด้วย
ไม่ต้องห่วงนะ จ้า จ้าไม่ต้องห่วงเมียนะจ้า
เป็นห่วงนะจ๊ะ
ควาย
อะไรนะจ๊ะ
ไม่มีอะไรจ้าอยากกินอะไรบอกนะจ๊ะ
อ๋อ อ๋อจ้าจ้ะรีบไปรีบมานะจ๊ะพี่รออยู่นะจ๊ะ
โง่ อ๋อ
อะอะไรนะจ๊ะ
อ๋ออยากกินไมโลใช่ไหมเดี๋ยวซื้อมาให้
อ๋อจ้าจ้าจ้า
ไม่ต้องห่วงจ้ะ
จ้าจ้า
ย้อนรอยถอยหลังนะครับ
โอ้
กล่าวถึง
ก็เขาประคองกัน
คุณอำนาจ
ให้ติดต่อให้เอาไปยาทาจอย
พร้อมด้วยวาสนานะครับ
โอ้ ดูเขาโอ้โอ้โอ้หวานกันเขาหวานกัน
พบกับการแสดงด้านหน้าเวทีคู่จิ้นนะครับ
เอาลูก โอ้ เมียสาวแก้มใสใส
ดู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  ให้ติดต่อให้เท่ๆเอาไปจอย
เออฮะ
วาสนาจะไม่ได้ผัวตัวตลกเลย
รักหมดใจ เมียจ๋า ทั้งอำนาจคู่กับวาสนา
น่าจะขู่ใครลืมดอก
พี่ปรารถนา เมียนานแล้ว จะอยู่เป็นแม่
สีเรือน จนควบเดือน ท่วมปี ทอดทูลผัวนัก รักนี้ ไปมองตรงไหน ทั้งนั้น
โอ้เชิงชี้มาทางนี้นี่
ว่ารักครั้งนี้ คือรักครั้งแรก
โอ้ยรักครั้งแรกมันแทงใจดำจึกจึกเลย
รักครั้งแรก
รักครั้งแรกทำไมมีห้านิ้ว
ขอยืมสองมือ
หัวใจพี่แทรกเมียสาว มีความสุข กับเมียเจ้า ไม่ทำให้เศร้า โศกสัน ว่าผัวรักเมีย
เมียรักผัว
ผัวรักเม
โอ้ยีอ่อนอ่อนกันแท้
ย
เมียก็ รักผัว
จะรักจนชั่ว นิรันดร์
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยฉันเขาเห็นฉันเป็นอะไรนี่นะ
อาย อายชาวยูทูบเบอร์เขา
เออ อย่างน้อยๆอายลืมเดิมลืมนั่งอยู่เด้อนี่
ไม่อายใครเท่าอายลูกชายเจ้าของโอ้นั่งหาวแล้วลูกได้รางวัลหรือยัง นู่นมองไปข้างหลัง
หาวมันทลายดอกดอกมันก็นั่งรับ
ช่วยกันทำมาหากินนะลูกเนาะ
วาสนาเห็นเมียนั้นมีอาการแปลกๆวาสนาเป็นอะไรหรือเปล่าจ๊ะ
มัน ถ้าจะว่าไปแล้วสมมุติความตามท้องเรื่องเนาะ
จ้า
วาสนาไม่เคยมีผัวพูดตามภาษาบ้านนอก
ครับ
แล้วถ้าหากว่าอาการที่เป็นอยู่นี่แบบ คือมันผะอืดผะอมนะมันอยากแต่ของเปรี้ยวๆ
นะ หมายความว่ายังไงอยากกินของเปรี้ยวๆเฮ้ย
ก็คือ รอบเดือนวาสนาขาดมา
เฮ้ยอย่าบอกนะวาสนากำลังตั้งท้อง
โอ้ยวาสนาตั้งท้องเอ้ยลูกพ่อ
เออเดี๋ยวกูถีบไปนู่น ไอ้ลืม
อะไร
วาสนาเมียฉันเมียจ๋าตั้งท้องแล้วไอ้ลืมมาเฮ้ย
เออ
แล้วก็ชื่ออะไรนะ
เอาไอ้ใคร
ไอ้ใครต่อไปเนี้ยฉันจะไม่ใช่คนแล้ว
เอาไปแค่คนกับหมาดิ
ไม่ใช่หมาพ่อคน
เออ ไม่มันใหญ่ขนาดนี้ดิดู
เอาเสียงเสียงไฟมาหมาไม่เห่า
ดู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 
เออ
ไอ้หนักนะไอ้หนักไอ้สารเลวกล้าทำกับกูได้ยังไงเนี่ย ไอ้นี่ก็ไม่ออกสักทีแม่งคาอยู่นี่แหละ
เอาเสียงใครมาโคมคามโคมคามอยู่หน้าบ้าน
มึงจะออกไม่ออกเนี่ย
ไปดูซิไปดูซิเออ
มึงจะออกไหมมึงจะออกไหมเดี๋ยวกูเบ่งให้มึงออกออกเลย โอ้ย
โอ้ยสนดานเอ้ยมึงจะเบ่งยังไงออกข้างดาก ภาษาบ้านนอกออกดัก
เฮ้ย
อ้าวอ้าว นึกว่าใคร เอาโอ้
จำกูไม่ได้ไง
นะ
ฮะมึงจำกูไม่ได้ไงกูคุณนายบ้านนี้เนี่ย
กูจำได้เลยรู้แล้ว มึงไปกินแตงโมมานี่หรือไง
แต่โมมันป้าเหรอ
เอ้าจักแล้วเห็นพุงโยขนาดนี้
ผัวกูอยู่ไหม
ฮะ
ผัวกูอยู่ไหม
ใครผัวมึง
อ่ะ มันก็มีผัวเดียวเนี่ยฮะ
ใคร ใครผัวมึง
ก็คุณอำนาจไง
เอ้าอำนาจ
ใช่
ผัวมึงนี่
ใช่อ่ะ ก็กูมีผัวเดียวกูคนดีมีผัวเดียวรักเดียวใจเดียวคือคุณอำนาจ
เลอ
ใช่ผัวกูอยู่ไหน
เออ อยู่ไง
ขอบใจที่หลังจะเสือกนะมึงอ่ะ
อ้าวแล้วมึงจะมาถามทำไม
คุณอำนาจขาโถคุณอำนาจ
ไม่น่า
โอ้ โอ้ โอ้กูสงสารพ่อมึงแท้ โอ้โอ้โอ้
พอ ไม่ต้องโศกเศร้าเสียใจ ใครอนุญาตให้เธอเข้ามา
เหี้ย
ต่อไปนี้ไม่ต้องเข้ามาที่บ้านฉันออกไป
คุณอำนาจ
เออ
ไม่ต้องมาพูด
โอ้ ในหนักขอโท
เธอด่าแม่ฉันในวัน
ษ
เออ
นั้นแม่ฉันไล่เธอออกจากบ้านไปแล้วเธอกลับมาทำไม
นั่นเด็
โอ้ในหนักขอโทษในหนาไม่ได้ตั้งใจเลยในหนาขอโทษจริงๆในหนารักคุณคนเดียวนะในหนารักคุณคนเดียวที่มาวันนี้มีเรื่องสำคัญจะคุยด้วย
ไม่ต้องมาจับฉัน มีเรื่องอะไร
คุณพี่คะคือว่าเออพูดพูดจาฟังเขาก่อนนะคะ ฟังนะจ๊ะผัวจ๋า
ไม่ต้องมาจับ
เอออย่ามาแตะมาต้อย
คือว่าน้อยหนา ท้องกับคุณอำนาจค่ะ
โอ้
หยุดนะ
ย
นี่ไงเห็นไหม
เธออย่ามาพูดตลอดเวลาที่เราอยู่ด้วยกันเธอไม่เคยที่จะมีอาการแพ้ท้องเลย
เออ
ฉันอยากจะรู้นะเธอบอกว่าเธอท้องกับฉันเธอออกจากบ้านไปกี่เดือน ยังไง
เจ็ดเดือนค่ะ
ออกจากบ้านไปเจ็ดเดือนท้องกี่
ใช่
โอ้
เดือน
ห้าเดือน
อ้าว
อ่ะ
แล้วสองเดือนมันมาจากไหน
ว่ะเฮ้ยกูเดิน
เอาเฮ้ย
ไหนนา
เอาจูนจูนแล้วเฮ้ย
ออกจากบ้านไปกี่เดือน
ห้าเดือน
ท้องกี่เดือน
เจ็ดเดือน
แฮะ
ออกจากบ้านไปห้าเดือนท้องเจ็ดเดือน
ใช่
ถ้าอย่าบอกนะว่าเธอท้องตั้งแต่ตอนอยู่กับฉันแล้ว
เอ้าจะท้องกับใครล่ะคะ
ไม่สนใจ
น้อยหนารักเดียวใจเดียวกับคุณอำนาจเพียงคนเดียวเท่านั้นไม่เคยมีผู้ชายอื่นเลย น้อยหนาก็ต้องท้องกับคุณนะสิ
โอ้อำ คุณอำนาจนี่ฮิตาชิเลยเนาะ
อะไรฮิตาชิ
เอากดปุ๊บติดปั๊บ
ไม่เชื่อฉันไม่เชื่อเป็นลูกของฉันกลับไปเลยถอยไปเลย
คุณ
ไปไหนก็ไป
เออ
อำนาจสงสารเถอะนะวาสนา
คุณคะ
ช่วยฉันด้วยนะ
จ้ะจ้ะ
ช่วยฉันด้วยฉันนี่นะท้องกับคุณอำนาจจริงๆฉันไม่ได้โกหกนะจ๊ะฉันไม่เคยมีใครเลยเธอก็เมียฉันก็เมียสงสารฉันเถอะนะ
เออ เชื่อจ้ะ เชื่อจ้ะ จ้ะจ้ะเดี๋ยวเดี๋ยว
ขอความยุติธรรมให้กับฉันหน่อย
ยื่นฎีกาเลยจ้ะเดี๋ยวจะช่วย
วาสนา
มีโอกาส
ไม่ต้องไปคุยกับคนแบบนั้น คนอย่างน้อยหนาสะใภ้ไร้ศักดินาไม่มีใครอยากได้เป็นลูกสะใภ้พี่ไม่ต้องการคุยกับเขา
คุณพี่คะ ถ้าจะว่าสะใภ้ไรศักดินาคำนี้
ใจร้าย
มันไม่ใช่คุณน้อยหนาเลยนะคะ มันน่าจะเป็นวาสนามากกว่า
วาสนาไม่เกี่ยวกับเมียเลย
ไม่ไม่ค่ะ เขาไปจากบ้านนี้ ก็เพราะวาสนา และถ้าหากแม้ว่าเขาจะเข้ามาอยู่บ้านนี้อีกครั้งหนึ่ง อย่างน้อย เขาก็เคยอยู่เป็นเมียของคุณพี่มาก่อนวาสนา คนเราสี่เท้ารู้พลาดนักปราชญ์รู้พลั้ง ไม่มีใครหรอกค่ะที่จะไม่ผิด แล้วก็ไม่มีใครที่อยากจะทำชีวิตพลาด ให้อภัยเขานะคะ ถ้าวาสนาเป็นต้นเหตุ ต้องทำให้คุณน้อยนาออกจากบ้านหลังนี้ วาสนาก็ขอเป็นปลายเหตุ ที่ทำให้คุณน้อยนากลับมาอยู่กับคุณพี่ที่บ้านหลังนี้นะคะ
วาสนา
ไหว้นะคะ
เอาละเอาละไม่ต้องว่า ถ้าเมียอยากทำแบบนั้นพี่ก็ไม่ว่าอะไร พี่ตามใจเจ้าวาสนา
นะคะ
เจ้ากำลังตั้งท้องไม่ต้องคิดมากในเรื่องนี้ส่วนเธอน้อยนา
ค่ะ
ก็ได้
ว่าไงคะคุณพี่
ฉันอนุญาตให้เธอกลับมาอยู่ในบ้านนี้
จริงเหรอ
แต่จำเอาไว้นะ จะทำอะไร ก็เกรงอกเกรงใจวาสนาเขาบ้าง
นายนาสำนึกผิดแล้วค่ะนายนาจะ
ไม่อยากเห็นหน้า
นายนาทำตัวให้ดีที่สุดเลย
เมียจ๋าเดี๋ยวพี่เข้าห้องก่อนนะแล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะ รีบคุยรีบสั่งงานแล้วก็รีบไปพี่รออยู่ในเต็นท์เดี๋ยวต่อแข้งต่อขาลูกกัน
ไปเต็นท์ไหนอะเข้าด้วยได้ไหม อยากตกแข้งตกขาบ้าง
พี่ พี่
เองก็ใจอ่อนโพด
วาสนา
เขามาเองก็ใจอ่อนกับเขาเขาทำกับเองยังไง
พี่ ยังไงอะเขาก็อยู่ก่อนฉัน และที่สำคัญน่ะ ผู้หญิงอะนะ
เออ
รักผัวน่ะ
แล้ว
เสียทองเข้าหัวไม่ยอมเสียผัวให้ใครหรอกนะ
ก็นั่นแหละเด็กแต่เองแต่ตอนนี้แกกำลังจะเสียดิ
ใช่จ้าใช่จ้าวาสนา นี่ ฉันขอคุยกับเธอหน่อยนะฉันน่ะอยากจะขอโทษเธอจริงๆเลยอย่าถือโทษโกรธฉันเลยนะแล้วฉันก็ดีใจที่สุดเลยถ้าไม่ได้เธอนะฉันคงไม่ได้กลับมาอยู่ในบ้านหลังนี้อย่างแน่นอน
เออ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรหรอกค่ะคุณน้อยนา
เธอคนเดียวเลยที่ช่วยฉันเอาไว้ฉันน่ะท้องคุณอำนาจจริงๆฉันไม่ได้โกหกเลยนะจ๊ะ
วาสนาต่างหากที่จะต้องขอโทษคุณน้อยนา
โอ้ยเธอนี่น้ำใจประเสริฐจริงๆเลยเธอนี่คนดีจริงๆเลยมีแต่ฉันน่ะผิดอยู่คนเดียว
พี่จะไป พี่จะไปไหนอะนั่งอยู่ด้วยกันก่อน
ไปเถอะไปเถอะไม่มีไม่มีธุระอะไร
เออ
ไปธุระ ไป ไปทั่ว ไปเลย เออวาสนา
เออ
ขอบใจเธออีกครั้งเลยนะจ๊ะ
อยากทานอะไรไหมคะ
โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนี่นี่เธอเธอต่างหากกำลังท้องกำลังไส้เหมือนกันเลยฉันต้องทำให้เธอกินบ้างเออ
คะ งั้นเดี๋ยวเดี๋ยววาสนาไปตักน้ำให้
อ๋อเดี๋ยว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 ค่อยไปก็ได้ฉันจัดการตัวเองได้จ้ะคือว่าตอนฉันออกไปจากบ้านนะเนาะที่แม่ผัวไล่ออกไปอ่ะฉันนี่นะไปเจอคนคนหนึ่งเขาถามว่าฉันเนี่ยรู้จักคุณนายวาสนาเมียของคุณอำนาจหรือเปล่าฉันก็บอกว่าฉันรู้จักดีเลยเขาก็เลยฝากจดหมายฉบับนี้มาให้เธอ
เออเออผู้ผู้ชายหรือผู้หญิงคะ
ผู้ชายจ้ะผู้ชาย
ผู้ชาย
ฉันหมดธุระแล้วฉันไม่เหนื่อยเดี๋ยวฉันไปพักผ่อนก่อนนะรีบอ่านนะจ๊ะ
ค่ะ
เดี๋ยวฉันมาหาน้ำกินเองก็ได้จ้ะ
ค่ะ
ไม่ห่วงนะ
วาสนา ถ้าอยากเจอพี่หนัก ไปหาพี่ ที่เรือน ท้ายน้ำหลังบ้าน พี่หนักยังไม่ตาย เจ้าวาสนาแสนดีใจ พี่ชาย ยังอยู่ โอ้ยทั้งตกใจทั้งดีใจ อยากจะรู้ความเป็นไป พี่ชายเรา ดีใจจังเลย หันมองขวาและซ้าย ไม่มีใครอื่นเขา อยากจะพอกหน้าพอกหัวแอบลงไปที่เรือนท้ายน้ำไปหาพี่ชายไม่ให้ใครรู้จะดีกว่า เพื่อหาพี่ชายเรา เจ้าวาสนา พี่หนักพี่หนักฉันดีใจจังเลย